สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับหลาย ๆ ท่านอยากให้แนะนำวิธีการเคลือบแก้วรถยนต์ โดยในคลิปนี้นะครับจะแนะนำเป็นเคลือบแก้วเทคโนโลยีที่ดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือตัว N สิบ NANONIX นะครับตัวนี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นสารชนิดใหม่ก็คือกราฟีนและก็สารเซรามิกนะครับรวมกันไว้อยู่ใน สอง ขั้นตอนคือตัว Base Coat แล้วก็ Topp Coat นะครับน่าสนใจมาก ๆ แล้วก็ยังมีใบรับรองความแข็งระดับ สิบ เอช plus จากสถาบันระดับโลกอย่าง เอส จี เอส ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับติดตามชมให้จบเลยเพราะว่าจะแนะนำขั้นตอนการเคลือบแก้วตั้งแต่แรกนะครับจนจบแบบจับมือทำกันเลย ดูจบเนี่ยเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยจะสามารถเข้าใจขั้นตอนการเคลือบแก้วเทคนิคต่างๆ แล้วก็ข้อควรระวังทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งรถในแบบของเราในวันนี้ก็จะเป็น Tesla Model สาม รุ่นใหม่ล่าสุดไปติดตามชมกันเลยครับ ตัวน้ำยาเคลือบแก้ว N สิบ NANONIX นะครับ ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่น ภายในกล่องเนี่ยจะมีน้ำยา สอง ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ Base Coat แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับก็คือ Topp Coat นั่นเอง ปกตินะครับในกล่องน้ำยาเคลือบแก้ว เอ็ม สิบ เนี่ยเขาจะมีตัวฟองน้ำแล้วก็กระดาษนาโนไว้ทาน้ำยาเคลือบแก้วให้ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำฟองน้ำทาเคลือบแก้วรุ่นใหม่ของทาง OSAKA เก้าสิบเก้า นะครับสามารถใช้ทาน้ำยาเคลือบแก้วได้ดี แล้วก็ช่วยประหยัดน้ำยาเคลือบแก้วเวลาทาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันเลย ใน step แรกนะครับเราจะลงตัว Base Coat กันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับวิธีการใช้งานน้ำยาตัว Base Coat เราหยดน้ำยาลงบนฟองน้ำทาเคลือบแก้ว ครั้งแรกเนี่ยจะหยดน้ำยาเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่มีน้ำยาค้างอยู่ในฟองน้ำแต่หลังจากที่เราหยดครั้งแรกไปแล้วนะครับพอมีน้ำยาค้างอยู่เนี่ยเราก็จะหยดน้ำยาน้อยลงไปมากเลยนะครับหลังจากหยดน้ำยาเสร็จเราก็นำฟองน้ำทาไปที่สีรถได้เลยนะครับเป็นแนวขึ้นลงแบบนี้ก่อนนะครับเวลาทาเนี่ยสังเกตให้สามารถ overlap ทับซ้อนกันได้นะครับไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะไม่ทาให้ห่างกันนะครับ หลักการคือทาให้ทั่วทุกพื้นผิว หลังจากขึ้นลงเสร็จเราจะทาขวางเป็นแนวซ้ายขวาต่อกันมาเป็นลักษณะงูกินหางแบบนี้นะครับทำให้เรามั่นใจได้ว่าน้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยจะเคลือบไปบนพื้นผิวสีรถอย่างเท่าๆกันแล้วก็สม่ำเสมอนั่นเองนะครับ และตอนนี้ก็เคลือบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าการเคลือบแก้วจริงๆแล้วถ้ารู้หลักการเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็รอให้น้ำยาเซ็ตตัวประมาณ สองถึงสาม นาที เราสามารถที่จะทาอีกครึ่งหนึ่งของฝากระโปรงที่เหลือได้นะครับ ระหว่างรอระยะเซ็ตตัวของน้ำยาฝั่งนี้นะครับ อย่างตอนนี้นะครับช่างก็ move ไปเคลือบบริเวณอีกฝั่งหนึ่งของครึ่งกระโปรงได้เลยนะครับ ระหว่างที่รออีกฝั่งหนึ่งเซตตัวสำหรับลักษณะการทาอีกฝั่งหนึ่งก็คือเหมือนเดิมเลยครับ เราทาขึ้นลงนะครับ overlap กันนะครับ มั่นใจว่าเราทาได้ทั่วทุกพื้นผิวไปแนวขึ้นลงก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ขยับเป็นซ้ายขวาขวางอีกรอบนึง เพื่อให้น้ำยาเนี่ยได้เกลี่ยเท่าทุกพื้นผิวของสีรถเท่าๆกันนะครับ การใช้ฟองน้ำทาน้ำยาเคลือบแก้วรุ่นใหม่ๆอย่าง ทรี ดี อย่างเงี้ยก็จะทำให้เราทำงานง่ายนะครับ สังเกตเราหยดน้ำยาทีเดียวเราทาได้แทบจะทั้งฝากระโปรงเลยนะครับ ด้วยตัวฟองน้ำที่เขามีคุณสมบัติในการที่จะกักเก็บน้ำยานั่นเอง แล้วตอนนี้เราก็เคลือบเสร็จทั้งฝากระโปรงรถแล้วนะครับ จะเห็นได้เลยว่าใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับยังไม่ถึง สอง นาทีเลย เราก็จะรอให้น้ำยาเซตตัวอีกสักพักหนึ่งนะครับ ไม่เกินประมาณ สาม นาที เราก็จะเริ่มเช็ดจากฝั่งขวาที่เราเริ่มเคลือบแก้วก่อน ไล่มาจนฝั่งซ้ายนะครับ สำหรับการเช็ดน้ำยาเคลือบแก้วนะครับ ในกล่อง เอ็น สิบ เนี่ยเขาก็จะมีผ้าไมโครไฟเบอร์เกรดพรีเมียมมาให้อยู่แล้วสำหรับการเช็ดน้ำยาเคลือบแก้วโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับพอครบเวลาแล้วเนี่ยเราก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดวนเบาๆนะครับบนตัวสีรถนะครับก็จะขึ้นเป็นชั้นฟิล์มแก้วเงาหนาขึ้นมาทันทีนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลย บริเวณที่เราทาน้ำยาเนี่ยจะเห็นเป็นทางน้ำยาชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แต่พอเช็ดขึ้นมามันวนไปเรื่อยๆ มันจะใสขึ้นมาเป็นตัวแก้วเห็นถึงความหนาความเงาของตัวแก้วเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัว เอ็น สิบ เนี่ยเป็นน้ำยาที่พัฒนามาให้เช็ดง่ายแล้วก็เช็ดให้สม่ำเสมอสวยทันทีได้ง่ายกว่าน้ำยาเคลือบแก้วเทคโนโลยีสมัยก่อนๆมากนะครับ หลังจากเช็ดฝั่งขวาเสร็จเราก็ไล่เช็ดเก็บมาเรื่อยๆทางด้านซ้ายนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้เลยว่าเขาจะค่อยๆผลักออกมาเป็นแก้วบนตัวชั้นฝากระโปรงทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญเลยนะครับ นอกจากคุณภาพที่ดีแล้วนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยต้องง่ายด้วยอย่าง เอ็น สิบ อย่างเงี้ยครับ พัฒนามาให้ทาง่ายเช็ดง่าย ใครๆก็สามารถทำได้แบบนี้เลยนะครับ แนะนำทริคอีกนิดนึงนะครับ เวลาที่เราเช็ดน้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยควรจะมีแสงสว่างที่เพียงพอนะครับ ไม่แนะนำให้ทำช่วงเย็นนะครับ บางท่านทำช่วงเย็นพอมาเช็ดอาจจะเช็ดคราบไม่หมดนะครับ หลักการสำคัญในการลงน้ำยาเคลือบแก้วก็คือเราต้องเช็ดคราบน้ำยาออกให้หมดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีไฟส่องร่วมด้วยก็จะยิ่งดีเลยนะครับ บริเวณโลโก้เนี่ยเราก็ทาทับไปได้เลย แล้วก็เช็ดออกตามระยะเวลาเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนที่สองนะครับ นั่นก็คือการลงตัว Top Coat นั่นเอง หลังจากลง Base Coat เสร็จเราก็มาลงต่อด้วยตัว Top Coat นะครับ วิธีการใช้งานก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับ ตอนที่เราลง Base Coat หยดน้ำยาลงบนฟองน้ำนะครับ แต่ว่าต้องแยกฟองน้ำกันนะครับ ฟองน้ำที่ลง Base Coat ไปแล้วเราจะไม่นำมาลง Top Coat นะครับ อันนี้เป็นฟองน้ำใหม่เลย หลังจากที่เราหยดน้ำยาก็ทาเป็นแนวขึ้นลงนะครับ เหมือนเดิมเลย ทาให้ overlap กันนะครับ แล้วก็ขวางซ้ายขวาหลักการคือทาให้ทั่วทุกพื้นผิวของสีรถนะครับ แล้วก็น้ำยานะครับ ทั้ง Base Coat แล้วก็ Top Coat นะครับ สามารถลงทับได้ทุกชิ้นส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นโลโก้กระจกโคมไฟ Kevlar หลังคาแก้วพลาสติกนะครับ หลังจากลงเสร็จนะครับ ถ้าเราเริ่มคล่องนะครับ เราก็สามารถที่จะหยดน้ำยาแล้วก็ทำไปในอีกครึ่งฝากระโปรงต่อได้เลยนะครับ ระหว่างรอบริเวณครึ่งฝากระโปรงแรกที่เราทาไปแล้วเสร็จตัวนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วมากเลยนะครับ อันนี้จะเห็นเลยว่าช่างทำแค่คนเดียวนะฮะ แต่ว่าเขาทำจนคล่องแล้วเราก็สามารถทาไปได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้ายังอยู่ในเวลาไม่เกินสามนาทีนะครับ เราทาไปเลยแล้วก็ค่อยมาไล่เช็ดออกได้นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่มั่นใจยังไม่คล่องก็ค่อยๆทำไปทีละชิ้นส่วนเนี่ยก็จะ ง่ายแล้วก็ปลอดภัยกว่า อย่างที่บอกนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยพยายามจะไม่ตัดต่อเลย เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นวิธีการลงน้ำยาแบบเรียวๆเลยนะครับว่าเราจะต้องทำกันยังไงบ้าง พอครบเวลานะครับ สองถึงสาม นาทีก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ อันนี้เป็นผืนใหม่นะครับ อีกผืนในกล่อง เอ็น สิบ นะครับ จะมีผ้ามาให้ สอง ผืน ผืนที่สองนะครับ ก็คือใช้เช็ดตัว top coat นั่นเอง ก็เช็ดบนเบาๆนะครับ แทบจะไม่ต้องออกแรงเลย คราบน้ำยาก็จะออกไป แล้วก็จะขึ้นเป็นตัวฟิล์ม อันนี้รอบตัว top coat แล้วนะฮะ จะยิ่งเพิ่มความเงาการปกป้องเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ต้องบอกว่า เอ็น สิบ เนี่ยเป็นน้ำยาเคลือบแก้วรุ่นท็อปที่สุดในไลน์แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของผลลัพธ์ประสิทธิภาพนะครับ ความเงาการปกป้องเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ หลังเคลือบนั่นเอง แล้วก็น้ำยา เอ็น สิบ นะครับ ผลิตในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีใบรับรองความแข็งระดับ สิบ เอช plus นะครับ จากสถาบันระดับโลกอย่าง เอส จี เอส ด้วย ก็สามารถมั่นใจในคุณภาพได้นั่นเองนะครับ ว่ารถเนี่ยจะได้รับการปกป้องอย่างดีที่สุด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการเคลือบแก้ว เอ็น สิบ นะครับ สองขั้นตอนนะครับ ก็คือ Base Coat ก่อนนะครับ แล้วก็มาเคลือบต่อโดย Top Coat นะครับ ก็จะได้ประสิทธิภาพของเคลือบแก้วในการปกป้องและให้ความเงาสูงสุดเลยนะครับ มาดูการเคลือบชิ้นส่วนที่เป็นโคมไฟกันบ้างนะครับ ถัดมานะครับ มาดูวิธีการเคลือบโคมไฟกันบ้าง อย่างที่บอก เอ็น สิบ เนี่ยพัฒนามาให้เคลือบได้ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ วิธีการเนี่ยเหมือนกับการเคลือบชิ้นส่วนที่เป็นสีรถนะครับ เราก็ลงตัว Base Coat ก่อนนะครับ หยดน้ำยาแล้วก็ทาให้ทั่วบริเวณที่เป็นโคมไฟนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทิ้งไว้ สองถึงสาม นาที แล้วก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดออกนะครับ ก็จะสร้างเป็นชั้นฟิล์มแก้วนะครับ ปกป้องตัวโคมไฟเอาไว้เลยนะครับ อันนี้ดีมากๆ เพราะว่าโคมไฟเนี่ยจะไม่เหลืองหมองนะครับ ถ้าเราเคลือบแก้วปกป้องเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นนะครับ ก็มาต่อด้วยตัว top coat นะครับ เพิ่ม layer เข้าไปอีกชั้นหนึ่ง รับรองว่าโคมไฟของเราเนี่ยจะได้รับการปกป้องอย่างสูงสุดเลยนะครับ ป้องกันไม่ให้เหลืองหมองในอนาคตได้ด้วยนะครับ
หลังจากเคลือบเสร็จแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้ สองถึงสาม นาทีนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดคราบน้ำยาออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นเหมือนแผ่นฟิล์มขึ้นมาเลยนะครับ เคลือบปกป้องโคมไฟรถยนต์ของเราไว้นะครับ ไม่ให้เหลืองหมองนั่นเอง มาดูวิธีการเคลือบแก้วล้อแม็กกันบ้างนะครับ ประโยชน์ของการเคลือบล้อแม็กนะครับ จะทำให้สิ่งสกปรกเนี่ยเกาะผิวล้อแม็กได้ยากขึ้น ทำให้ช่วยปกป้องแล้วก็ทำให้ล้อแม็กดูสวยอยู่ตลอดนะครับ ตัวกระจกรถนะครับ ก็สามารถเคลือบได้แล้วก็เคลือบได้ประสิทธิภาพดีด้วยนะครับ ในการเคลือบกระจกรถนะครับ ก็วิธีการลงเหมือนกันเลยก็คือทาน้ำยาตัว base coat ก่อนนะครับ ไปที่กระจกเลยนะครับ ต้องบอกว่า เอ็น สิบ เนี่ยพัฒนามาให้สามารถเคลือบไปบนผิวกระจกแล้วติดทนนานระดับหลายปีเลยนะครับ ลงเป็นแนวซ้ายขวาขึ้นลงก่อน หลังจากนั้นก็ ทิ้งไว้ สองถึงสาม นาทีเราใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดคราบน้ำยาออกจากกระจกให้หมดนะครับ มันจะให้ความใสของกระจกเลยแต่ในขณะเดียวกันก็มีฟิล์มเคลือบครอบกระจกเอาไว้นะครับ ปกป้องกระจกรถได้อย่างดีเยี่ยมเลย
จบไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้กับการแนะนำวิธีการเคลือบแก้วเทคโนโลยีที่ดีที่สุดนะครับ ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ เคลือบเสร็จก็จะให้ความเงาแล้วก็ปกป้องสีรถได้ยาวนานหลายปีเลยนะครับสำหรับใครที่รักรถเนี่ยไม่ควรพลาดเลย และอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เข้ารับบริการหรือว่าซื้อน้ำยานะครับจะต้องมีบัตรการันตีการซึ่งเป็นบัตรแข็งแบบนี้นะครับของ เอ็น สิบ ซึ่งด้านหลังนะครับจะมี คิว อาร์ Code สามารถสแกนนะครับเพื่อตรวจเช็คว่าเป็นน้ำยาแท้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์
สำหรับท่านใดที่สนใจเข้ามาทดลองสินค้า ก็สามารถเข้ามาทดลองที่ร้าน Osaka เก้าสิบเก้า ได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาปรึกษาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอทไซน์ โอซาก้า เก้าเก้า ได้เลยค่ะ